ครับ สดสดยามเมื่อแลงครับ สดสดยามเมื่อแลงกับช่างอาทิตย์ครับวันนี้ช่างอาทิตย์กำลังไลฟ์สดให้ดูนะครับการทำงานของร้านจันเซอร์วิสช่วงเย็นๆนะครับ สวัสดี FC ที่เข้ามาดูนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับผมสวัสดีครับทุกท่านครับผมวันนี้ช่างอาทิตย์มาไลฟ์สดคนเดียวเนาะ วันนี้มีอะไรมาบอกครับ วันนี้มีอะไร มาบอก สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับวันนี้ร้านจันทร์เซอร์วิสลงยางมอนเตอร์ AT ทั้ง265 70 16 แล้วก็265 60 18 เป็นยาง all terrain มอนเตอร์ AT3 นะครับ วันนี้ จะมารีวิวรถของช่างอาทิตย์เอง ที่ใช้ เมื่อก่อนเป็นยาง Bridgestone รถมาสด้าแต่ใส่แม็กอีซูซูอ้าวพาไปดูครับผม ใส่เองครับรีวิวเองครับผม นี่ครับนี่ครับนี่ครับ รถมาสด้าครับ ใส่ยางมอนเตอร์นะครับผม เพิ่งลงเมื่อเช้านะครับลงเมื่อเช้านี้เองครับเป็นยางมอนเตอร์ AT3 นะครับใส่ตัว เดิมๆเป็นขอบ17ครับแต่มาใส่เป็นขอบ18ใช้แม็กของอีซูซุนะครับเป็นตัว BT 50 Pro นะครับ สติกเกอร์เยอะๆนะครับคือร้านจันเซอร์วิสติดเองครับพี่น้อง ติดเองถูกหวยเองเขาก็จ่าย สดมาแล้วครับผม นี่ครับงวดที่แล้วครับได้รับตังค์ไปเรียบร้อยแล้วช่างอาทิตย์ได้รับแล้วนะ แล้ว FC ทุกท่านได้ยัง วันนี้นะครับมอนเตอร์ยางน่าใช้เป็นยางลาย AT All Terrain นะครับ เป็นทั้งลายคล้ายๆกับลายนิโตะเป็นลายซิ่งนะครับแล้วก็เป็นลาย ตะกุยสำหรับ ชาวออฟโรดที่ต้องการตะกุยนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็เป็นลายทางเรียบนะครับเก็บเสียงดี เสียงอยู่ที่ประมาณ73เดซิเบลโดยทั่วไปลาย HT ก็อยู่ที่ประมาณ72เดซิเบลนะครับเป็นยางลายดีนะครับ เป็นยางตัวนี้เพิ่งลงมาสดๆร้อนๆครับช่างอาทิตย์ก็เลยใส่ของตัวเองครับผม ว่าจะเป็นยังไงนี่คือการรีวิวสดๆนะครับเมื่อก่อนเป็นใช้เนี่ยครับชุดเก่าครับชุดเก่า นี่ครับยังเขียนไว้เลย ช่างอาทิตย์ช่างอาทิตย์ครับนี่เป็นยาง Bridgestone นะครับ เพิ่งเปลี่ยนนะครับพี่น้องเปลี่ยนมาแล้วเปลี่ยนมาแล้วเปลี่ยนเองด้วย แล้วพรุ่งนี้จะมารีวิวให้ฟังว่าการใช้ยางมอนเตอร์ มันดียังไง การเข้าโค้งการวิ่งเป็นยังไงตัวนี้ขายเองรีวิวเองแล้วทดสอบด้วยตัวเองนะครับผม เมื่อก่อนนี้ใส่ไม่ทันครับ FC มาให้กำลังใจเยอะ ไม่เหลือให้ช่างอาทิตย์ใส่เลยช่างอาทิตย์ก็เลยรอจังหวะ ให้ตัวใหม่ๆมาแล้วช่างอาทิตย์จะเป็นคนใส่แล้วก็ทดลองและจะมารีวิวว่าความนิ่มความนุ่มการเกาะถนนเป็นยังไง นี่คือรถช่างอาทิตย์จริงๆครับผม ใช้เองรีวิวเองนะครับ พี่น้องท่านใดอยากได้นะเฉพาะตัวยางไม่แพงครับไม่แพงไม่แพง4เส้นอยู่ที่ประมาณ 13,200 13,500 ประมาณนี้ แวะเข้ามาครับพร้อมใส่พร้อมทวง ท่านที่ใช้อยู่ขอ17ต้องการเปลี่ยน18เป็นยางลายนี้ได้เลย เพราะว่าความกว้างความหนาความนุ่มน่าจะใกล้เคียงกับยาง standard นะครับแต่ตัวนี้ยางมันถูกกว่า มันจะลด ต้นทุนการใช้จ่ายของเราให้ดีขึ้นนะครับผมนี่แหละครับ จันสวิต สติ๊กเกอร์ตัวแรกครับจันสวิตครับผม จันสวิตนะครับ เนี่ยครับ รีวิวให้ดูครับ ถ้าใช้ได้ผลประการใด เดี๋ยวจะมารีวิวให้ FC ดูอีกครั้งหนึ่งว่าประสิทธิภาพและความสามารถ การเกาะถนนความนุ่มความนิ่มจะดีแค่ไหนครับ เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนอีกแล้วครับผมถ้าไม่เปลี่ยนเองก็ไม่รู้นะครับพี่น้องคือเราขายเองเราก็ต้องทดสอบเองนะครับ ที่ร้านจันสวิตแวะเข้ามาครับพี่น้อง มาถามช่างจันช่างอาทิตย์ได้เลยครับผมนี่ครับบรรยากาศหน้าร้านครับ นี่ครับ5 โมง 6 โมงครับยังไม่ปิดครับผม รถยังค้างอยู่นะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับร้านอยู่แถวธรรมศาสตร์รังสิตครับผม คันนี้ก็เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางราคา วีออนนะครับเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางพร้อม turn อยู่ที่ 12,000 ประมาณ 12,000 พร้อมใส่พร้อมถ่วงพร้อมตั้งศูนย์ตัวนี้เป็นงานสดๆนะครับเราไม่ได้ make ขึ้นมาตัวนี้ลูกค้าเพิ่งมาใส่นะครับ นี่ครับเป็นงานของBW ครับแม็กตัวนี้ เป็นแม็กไทย แล้วก็เป็นยางของเวสเล็กเป็นของสหรัฐ ผลิต ที่ประเทศไทยนะครับเป็นยางรับประกันบาดบวมแตกตาม3 เดือนรับประกันโครงสร้างยางบวม2 ปีเหมือนกัน ราคาถูกครับพี่น้องไม่ได้แพงเหมือนกับแม็กสมัยก่อนแล้วทุกวันนี้มีหมื่นต้นๆเอาของเก่า turn ได้ แม็กตัวนี้ เรารับประกันสีรับประกัน การผลิตแม็กตัวนี้ภายใน1 ปีถ้ามีสีหลุดร่อนหรือรั่วในสายพานสายการผลิต รั่วตามด เราเปลี่ยนให้ภายใน1 ปีเราเปลี่ยนให้เลยครับมีบริการให้นะครับผมแล้วก็มีบริการหลังงานขายสลับยางถ่วงล้อฟรี3 รอบเหมือนเดิมครับพี่น้อง นี่คือร้านจันเสวีทครับพี่น้อง ถ้ามุ่งหน้าไปฝั่งโน้นก็คือ มหาลัยธรรมศาสตร์นะครับ นี่ครับ ช่วงมืดๆค่ำๆนะพี่น้องเนาะนี่แหละครับผม ไอ้เบิ่งบรรยากาศกันครับ ก็ยังคือขึ้น FC ก็ยังถ่ากันอยู่ครับ เหลืออยู่ประมาณ 2-3 คันครับยังไม่ได้ตั้งศูนย์ นะครับ พอกันไหมครับ FC ท่านใดก็สนใจยางสนใจแม็ก เฮ็ดโช้ครางเปลี่ยนโช้ค เปลี่ยนหยังก็สอบถามมาได้ครับผม เราพร้อมจะให้บริการขอบคุณสำหรับ FC ที่กดไลค์กดแชร์กดหัวใจกด ยกนิ้วให้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ ขออนุญาตหยุดการไลฟ์สดเพียงแค่นี้ถ้าผิดพลาดประการใดร้านจันทร์เสวียตและช่างอาทิตย์ขอโทษขออภัย สิ่งไหนไม่ดีไม่ควรก็ขออภัยนะไว้หน้าที่นี้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ มาแล้วครับพี่น้องบิส มัดด้าครับมัดด้าใส่มอนเตอร์ใส่แม็กอีซูซูครับ นี่ครับ มาดูได้ครับมาดูได้ครับผมขอบคุณครับ